สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ ถังน้ำบาดาลที่ตั้งอยู่นี่เป็นโครงการกรมทรัพย์ที่ดิน เพิ่นได้มามอบให้ชาวหมู่บ้านของแม่ปอปา เพราะว่าชาวหมู่บ้านของแม่ปอปาไปขอไว้ปีที่แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ ทั้งเบิดแปดร้อยไร่ แปดร้อยไร่มีสามจุด แต่จุดนี้ที่มองเห็นถังตั้งอยู่นี่คือห้าร้อยไร่ ครอบคลุมห้าร้อยไร่สองถัง ถังหนึ่งอยู่ที่หนึ่งแสนสองพันลิตรท่านผู้ชม แล้วแม่ปอปาก็เก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ไปไปเบิ่งนำแม่ปอปาไปฟังรายละเอียดกับแม่ปอปาจ้า
อันนี้เดียว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเริ่มงานแล้วค่ะมื้อนี้จะพามาเบิ่ง
อันนู้นยังไม่เหล็กยังไม่พอเลยพ่อล้อเหล็ก
เทไปทีละอัน
เพิ่นเฮ็ดปั๊มน้ำท่านผู้ชมอันนี้ปั๊มน้ำที่ว่า
ครับเราต้องเอาแบบอันนี้ไปเทอันนู้นไงพ่อ
โครงการสิบสามล้านนะจ๊ะ
เหล็กก็สั่งไว้แล้วที่บัวใหญ่ครับ
นะคะ
ที่กองอยู่ใช่ไหม
ครับเขานัดวันพุธครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเฮ็ดหยังคะนี่
แบบ footing โซลาร์เซลล์ครับ
ติ่ง
โอ้แบบแบบอันนี้ค่ะท่านผู้ชม
ตีนเสา ตีนเสาบ้านเราเอิ้นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
กำลังเฮ็ดอันแบบอันโครงการสิบสามล้านสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอันแบบแบบอีหยังก่อนค่ะอ่ะ
ครับ
แบบอีหยังก่อน
แบบ footing โซลาร์เซลล์ครับอันเนี้ย
โอ้โอ้
กับ กับรั้วครับ
แบบ อืม ทำเองเลยติค่ะ
ครับ เพราะว่า เราต้องรอของครับมันบางทีมันมาไม่หมดอะเนาะ
เออ
เราก็ทำไปรอไปกว่าเขาจะจบเสร็จอะไรเงี้ยเราก็ทำอันนี้
อืม
เวลานั้นเขาจบเสร็จเราก็ขุดหลุมแต่งอีกที แล้วก็ให้มันได้สเปคเขา
อ๋อ
เทปูนนี่วันไหนนี่
วันนี้
ถ้าวันนี้เทได้ก็
ถ้าวันนี้เทได้เราก็เทไม่รู้ว่าร้านเขาปิดอ่ะครับ
แต่เขาบอกปิด
โอ้โอ้
เขาไม่ปิดแต่ลูกน้องไม่มี
เออ
ลูกน้องหยุด
อ่า
ลูกน้องขับรถปูนนี่ไหม
จ้ะ
อ่าใช่
เออมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
ครับ
เออ
ส่วนมากก็ร้านวันอาทิตย์เขาจะปิดนะครับ
ตอนแรกไม่ได้คุยเขาไว้ก่อนไงว่าวันอาทิตย์วิ่งให้ได้ไหมปูน
เราต้องทำทำตามสเปคเขาทุกอย่าง
ไม่อาจเขาจะจ้างพิเศษให้กันแล้วไอ้น้องแอนน่ะ
จ้านั่นแหละ
น้องเอนั่นเด้แม่นบ่ค่ะอ๋อ
จ้าใช่ค่ะ
ถ้าเราเร่งด่วนอาจจะเขาจะจ้างที่คนขับพิเศษก็ได้
ใช่ใช่นั่นแหละหนูยังไม่ได้คุยเขาเลยไง อีกวันนั้นตะคุดการก็มาอีกก็เลยรีบมา
เฮ็ดง่ายเนาะ แบบว่าเฮ็ดง่ายคือจังไปประกอบตู้ได้ดีว่ะ
ทำมารู้จะร้อยบ่อแล้วก็จะหนัก
อ่า
อ๋อหลายปีแล้ว
รับเหมาโครงการใหญ่
อันนั้นของตัวเองต้องอยู่ข้างบน อย่าลืมดิลืมแล้วมันจะไม่เท่ากัน
โอ้แต่พอมันใส่หลักหลายนะเนาะหลัก
ก็มันทั้งหมดเลยหกสิบหกหลุมครับ
อืม
มันสามแผงรวมกันนะพ่อปกติมันจะแค่ชุดละยี่สิบสอง แต่ทีนี้เขาเลยจัดอยู่รวมกันที่เดียวนะครับ เราก็ต้องใช้ประมาณหกสิบหกหลุม
แผงโซลาร์เซลล์มันหนักกว่านั้นมองถังมองมองถังมันตั้งมันสิเอาหมด
ไม่ไม่ครับ ก็ตามสเปคเขาอะครับ เราไม่ตามสเปคเขาเราก็โดนเล่นงานเหมือนกัน
ไหนหลุมอยู่ตรงไหนตรงกลางนี่ใช่ไหมหลุมอ่ะ
เออ
ครับตรงกลาง
ใช่
ถังอ่ะถังถังใหญ่น่ะอยู่ตรงไหน
คือ นี่ครับ
โอ้
ที่ถังใหญ่อยู่นี่
หอฐานอยู่ตรงนี้
โอ้ออกมาตรงนี้อีก
จ้า
ครับ
อ๋อ
อ๋อบัดที่นี่อัน
เราก็ต้องรอผลดินออกก่อนเนี่ยครับเราเทดินไปแล้ว
เออมันมาตอกปักปักตรงนี้ละ
เออ
ครับเราก็ต้อง
มื้อนั่น
จักแผงค่ะ
รอผลเทดินครับ
เออนี่นี่นี่หลุมหลุมมันตอกเอาดินมื้อนั่น
ทั้งเบิดจักแผง
ใช่ค่ะนั่น
นั่นแหละครับ
อ๋อนี่
อันนั้นรอผลเทศดิน
เราต้องรอเขาครับ ถ้าไม่รอไม่ได้ โดนลือครับ
อ๋อรู้บ่ค่ะว่าจักแผง
รู้
สี่สิบห้าแผงครับ
สี่สิบห้าแผงค่ะท่านผู้ชม เตรียมโค้งไว้เพื่อที่รับรองรับไอ้แผงโซลาร์เซลล์
อย่างนั้นมันก็เต็มนี่แหละว่างั้น
ครับ
แผงอ่ะ
แผงเตะแผงจะอยู่ด้านในครับผม เสา
เออ
อันที่สองของด้านใน
เกือบ อ๋อ
แถบนู้นก็อันที่สองของด้านใน
อ่าฮะ
ครับ มันก็จะเป็นล็อกล็อกละสิบห้าแล้วก็ถัดไปอีกสิบห้าแล้วก็ถัดไปอีกสิบห้าอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
เขาเท footing แล้วเขาจังสิเอาดินมาลงเด่นไหนได้ยินข่าวว่าจะดินลง
ครับ เราต้องเท footing เทตะหม้อเสร็จ เราก็ต้องปรับพื้นให้ได้สเปคเขาสิบเซนความหนา
เอาดินเขาติบัน
เอาดินเข้าก่อนแล้วก็บดอัดอะไรให้มันแน่น แต่งให้เรียบร้อยเอาทรายโรย
เทปูนอีก
วัดเหล็ก มัดเหล็กก่อน
เทปูนอีก โอ้มัด
ต้องมัดเหล็กก่อน
มัดเหล็กแล้วก็เทปูนทับอีก
ครับ
ค่ะ
เทปูน
โอ้
ต้องตีโฟมด้วยพ่อ
หลายเรื่องเนอะ
มีโฟมด้วยครับ
อืม
หลาย
ไม่รวมกับตะหม้อโซลาร์เซลล์ครับ
อืมได้ความรู้เต็มเต็มนี่อาจารย์สุระอินทจรมาคุมงานเองนะคะวันนี้
ผู้ดูแลผู้ดูแล
ผู้ดูแลนะคะไปไปเบิ่งต่อ
เป็นผู้ดูแล
ผู้ที่รับแม่ปอปามาทุกงานนะคะเพราะว่าผูกขาดกับช่องด้วยกัน <laughs> ฮะหันหน้ามาหาช่องเลยแม่โอ้ย
เป็นผู้ดูแล เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ประสานงาน
ผู้ดูแล อันนี้คือหลุม
หลุมเอ่อ
หลุมอีหยัง
หลุมสำหรับ ตั้งแผงโซลาร์เซลล์
นี่นะ หลุมสำหรับการแสงโซลาร์เซลล์โอ้ยรถนั่นคือน่าฮักดีแท้ฮะ ทำไมรถน่ารักแบบนี้เนี่ย
เราจะคันบ่
เอออยากได้สักสองคัน ขออนุญาตถ่าย ลง YouTube นะคะ หลุมอะไรคะ
อันนี้คือเสารั้วครับ
เสารั้ว
ครับเสาแผงพวกเสาแผงเสาอะไรนะครับ
โอ้ เสาแผง
ครับแผงรั้ว
แล้วก็ปูนลงเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
เข้าแบ้บเทปูน
อ๋อ รถน่ารักจังเลยไหม
ได้ครับ ไอ้หลุมไอ้หลุมนี้มันจะตื้นกว่าตอนนี้ยี่สิบเซน ตรงนี้ถ้าคุณลงไม่ลึก เสาโซลาร์เซลล์
เดี๋ยวมาดูตอนหกสิบหกหลุมจ้ะ
เสร็จมันจะเสร็จไม่ทันเวลาเขา
ปีนึงก็ตั้งหลายบ่อเนาะ
ไม่ทันไม่ทันเวลา
ไปทั่วพ่อ ทั่วแล้วแต่เขาจะใช้แล้วไปอ่ะ ขนาดอุดรยังไม่เสร็จยังมานี่เลยเนี่ย
อืม เอาเวลา เอาเวลา
ที่นี่เร่งอ่ะก็เลยมา
ที่นี่เขาเร่งเขาเลยมานี่
อุดรมันคือบ่เอาแถวอุดรคือมาเอาโคราชเหรอฮะ
ก็ให้ลูกไปไง
บ่ไอ้ไอ้พวกเจาะน้ำบาดาลนั่นนะ
ก็มันกรมทรัพย์มันยังเขตเดียวกันนะครับ
เออเออ
เขาเขตเขตห้าใช่ไหมล่ะเนี้ย
ใช่
นั่นแหละ
เออ
เขายังเขตเดียวกันมั้ง
เนาะเพราะฉะนั้นภาคอีสานเนี่ยคันอุดรหนองคายลงมานี่มันสิแม่นหม่องเดียวบ่ได้เนาะ
มันจะมี ครับมันมี ว่าเขตหนึ่งเขาดูแลกี่จังหวัดอะไรเงี้ยพ่อ มันหลายเขตครับผมแต่ปกติผมจะทำเขตสิบกับสิบเอ็ด
เขาเรียกเขตห้า
เจ็ดสิบ
ทาง
ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วเผลอแป๊บเดียวเห็นบ่ เฮ็ดเก่งเนาะ สร้างเพิ่นฝีมือ เคาะแป๊บเดียวได้ แถวเท่าไหร่ละจ้ะแถวแถวจากอันนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ได้หลายสิบแล้ว ได้หลายสิบแล้ว หลุมก็ทั้งเบิดนี่หกสิบหลุม เอาไว้ตั้งเสาโซลาร์เซลล์ นี่เพิ่นเจาะหลุมไว้เจาะหลุมไว้ในประมาณหกสิบหลุมนี่ล่ะไว้ตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ โอเคครบหกสิบหลุมแล้วมาเบิ่งกันอีก ได้เวลาจกเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยได้เวลาเทปูนแล้วจ้ะเห็นบ่เพิ่นจกเสร็จแล้ว หกสิบหลุม
ตรงนี้ไม่ต้องเทเลยปล่อยเลย เดี๋ยวไปขุดหลุมนู้นเลย ไม่เสียเวลา
ตรงนี้เขาเช้าเลยออกมา
เดี๋ยวเลย
ฮะ
เอาไว้เททีเดียวเลย
เช้าอ่ะ
ฮะ
เช้าเขาจะออกมาให้ดิ
ไม่งั้นก็ต้องตอนเช้าเลยล่ะก็เดี๋ยวแมคโครอ่ะแมคโครก็ต้องไปขุดอ่ะ
ที่เขาลงใครจะเท
เออ ปล่อยเลย เดี๋ยวให้เททีเดียว ให้ขุดอะไรให้เสร็จนี้หมดก่อน
เราให้เขาไปขุดหลุมใหญ่รอเราไม่ได้นะ เพราะเขาบอกว่าคุณอ้อบอยออกมาเช้าอ่ะนี่เขาก็ไม่เช้าแล้ว
ใครจะวัดให้เขาอ่ะ
หกสิบหลุมคือหลุมตั้ง
ไม่
เสาโซลาร์เซลล์
ตรงเนี้ย
เป็นอันที่
ได้
เสร็จสิ้นในการขุด บัดนี้ก็เป็นการ
ถามเขาว่า
วางแปลง
แล้วเขาบอกเปิดทางรถปูนให้เขาด้วย
ใส่เหล็ก ใส่เหล็กเทปูน
รอทางนู้นอ่ะ
เดี๋ยวไปเปิดทางนู้นมาเลยลูก ได้พ่อเปิดนู่นเลนนู่นมาเลยเดี๋ยวยกสายไฟนี่ขึ้น
เขาจะเอาจุดล้อมาอยู่นะเขาบอกว่าจุดล้อ
ต้นไม้ผู้ใดเนี่ย
เหนื่อยทีเดียวครับ
โอ้โห ปลูกได้ทุกต้นเลย
เอาแค่นั้นก็
ปลูกเขตแดนขนาดนี้เลยหรือ ปลูกเขตแดนเลยตัวนี้
อย่างของเรื่องมันไม่มีคนทับได้เลย ทับไม่มีใครมาสักคน
ใส่แผงละสองอันติจ้ะ บางอันติ บางอันละสองแม่นบ่ อืม
จอบเก็บ รอบจอบเก็บนะ เฮ้ย
เห็นที่ตอนแรกก็ยังไม่รับปากเลยนะ
เนี่ย
โทรไปถามผมก่อน แล้วก็ยังให้ผมได้
โอ้หลุมนี้ไม่ได้วะ
มาเขาจะยึด ที่ใหม่เลย ที่ที่โค้งไปพุทธเลย
เนี่ย ยี่สิบหกจุด
ไม่ไม่รถรถพ่วงครับ พ่วงรถ ใหญ่
มันนี่ก็เป็นการเทปูน
ไปเอาที่ไหน มันเขาเสีย ไล่ทางตำรวจ
ตอนนี้ตำรวจ
เดี๋ยวได้ไล่ทางมีไหม
ตำรวจมีโควิด
ห้าร้อย ป้อมละ ป้อมละห้าร้อยมันมีจะป้อมอยู่ เสียสามสี่ป้อม
มี นะ
ทางหลวงกันหากนะนี่ ห้าร้อย
ต้องมองไกลๆถึงเห็น
อ๋อต้องโกยอันดินลงน้ำติค่ะ
ครับ
อ๋อที่
ใช้นั่นไง
ไม่ต้องใช้ไม้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ไม้
แล้วก็เอาปูนหยอด
ไม้ต่างหากนะ
ครับ
ของตลาดเก๊กต่างหากนี่ ครับ ของตลาดเก๊กของลูกหมู
เอาเหล็กอันนี้เข่าบ่ค่ะ
ครับ
โอเค อันนี้ก็เหล็กอันนี้เข่าอีกเทียหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนเพิ่นเทอีกเทียหนึ่ง
อยากมา
ตรงไหน
รถได้ติดที่ทางถามหาที่นี่นะ
ตรงไหน
ต้องตั้งแล้วก่อนค่อยเทแม่นบ่จ้ะ ตั้งหมดแล้วค่อยเทติ
ครับเหมือนว่าปูนมาไม่พอก็จะเทแค่สองแถวนี้ก่อน
อ๋อ
ครับ
บางอย่าง
มองให้ผมหน่อย
มันนักผมหลายคน
สองคิวส่วนมากก็ได้แค่
ได้เท่าไหร่สองคิว
แปดลูกเก้าลูกนี่แหละครับ
ถ้าเวลาลาดถนนนี่ประมาณความกว้างประมาณ สามเมตรความยาวสิบเมตรใช้
อันนี้ส่วนมาก
จากรถ
ไม่รู้นะครับเพื่อนต้องดูที่ความหนาเขาครับ
โอ้ พอแม่นเพราะว่าสิซื้อมาเฮ็ดอยู่บ้านสิกาเอาสินะ
ครับ
ได้จักถังนี่อันถังนี่ได้จักหลุม
แปดครับ
แปดหลุม
ครับ
โอ้มันมันหนา
ครับหนาสามสิบครับ แต่วิ่งเมื่อปูนะเขาจะตกปูนเข้ามานี่ครับ
วางเหล็กไว้นี่ก็เทปูนลงเลยจ้ะ
สวย กับมืออื่นเข้าอีก
เขาก็เลยไปไปมาได้ยินยังไงไม่รู้สองคิว
เจ้าบอกว่าชัดเนาะ
ผมสั่งผม
ไม่ผมมี เจ้าของเขาสั่งอีกคนเนี้ยของบริษัทอ่ะ
แล้วเมื่อเช้าเธอมาส่งแต่เช้าดอก แสดงว่าคอยคอยอยู่ได้เนี่ยเนาะคอยเขาเอาคอนกรีตมา เลี้ยงว่าขึ้นเบายันแล้วสบายจังเอิ้นแลนว่าสั่น
อืม
เสียงเอิ้นนี่ เอ๊ะตรงลุมนี่อีก
ได้ตรงไปได้
เอาที่ไหนที่เขาไปเที่ยวกัน เพิ่นเอาน้อง เอาร้าน เอาร้านต่อ เอาของงูเนาะผมเคยเห็นร้านตัว
อ่าไปนะให้ถึงอยู่
คนขับรถแมคโครที่ขับรถผิด
ก็จังว่า อ่าแม่นได้ล่ะ
แล้วขับขับแมคโครออก
อ่า เอามาโค้งมือเศร้าเนี่ย
คนขับรถแมคโครที่ติดต่อรถปูนมา อ่าคนขับรถว่าลูกชายอยู่น้ำอยู่บ่ ลูกชายอยู่น้ำอยู่บ่เด็ก
ลูกชาย คนไหนเอาคนน้อย
คนน้อย
อ๋ออยู่ครับ
แม่มันอยู่บ่
บัวครับ
แม่ไปบ้านเลยสิ
ไปบ้านครับ
เจ้าเลี้ยงเองสิ
ครับ
เอาไปไว้ให้ย่าเลี้ยงที่บ้านนอกสิ
ครับ
แม่มันไปแล้ว
แม่ไปแล้ว
เขาบอกไงเหรอวะ
มันไม่หลักมันไม่หลักหนีก็ปล่อยมันไป
ลูกบ่ให้มันเอาลูกไปล่ะ
บัวครับแต่ตัวมันยังเอาไม่รอดเนี่ยยายใช่ผมให้มันเอาลูกไปได้ไง
แต่ว่าย่าบ่ให้เอาไปย่าหักย่าเป็นคนเลี้ยง
แม่นตัวมันเนี่ยตัวมันยังเอาไม่รอดเลยเนี่ยจะให้มันเอาไปได้ไงสงสารนิดหน่อย
แม่นเนาะคนเลี้ยง
เชือกป่ะ
ตอนเข้านั่นสิ
ไม่มี ไม่ได้เอามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเดินหน้าหน่อยก็ได้ ใช่เกินไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยปล่อย
เดี๋ยวนะ เป่าเดี๋ยวนะ
ผสมได้พอดีเนาะผสมได้ดีเนาะ แบบว่าพอดีเคลียร์เลยนะ
นี่แขกมาด้วย
อะไรนะครับ
ผสมได้พอดีเนาะ
โอนสเต็งมันสูงครับ
พอดีตัว
เออ
สเต็งมันสูงสเต็ง
บอกเขาผสม
สองแปดศูนย์
ผสมได้พอดีไหมมันได้เคลียร์ง่ายเนาะ
โอ้
ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาหน้าหน่อย
ในนั้นเบิดยัง
เอาแม่งก็สิเบิดไว้เถอะเดี๋ยวนี้
คนเราได้แปดรอบคุณแล้ว คนเราได้แปดรอบถังหนึ่ง
ขับรอบ
มากับมาเพิ่นบอกให้เก็บทุกตอน
ฮะ
อัน
เทตอหม้อ
วิธีเทต่อหม้อเฮ็ดแบบนี้หัวตะเคยเห็นคือกันล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
พอเทแล้วแล้วเพิ่นจะเอาไป
ตอนเพิ่นเทจบแล้วสิพามาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งโอ้ยบ่แม่นสิพามาเบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนี่ล่ะการเทต่อหม้อเพิ่งจะเห็นคือกันน่ะล่ะจ้า หัวจะเคยเห็นนี่ล่ะ
แบบมันนี่ลื้อบ่เนาะนี่เนาะ
คือระวังบอกไปแล้ว
จ้า แบบนี้ลื้อไหม ซื้อค่ะแม่
แล้วแบบนี้ไปใช้งานได้อีกไหม
ไม่ได้ ได้ค่ะพี่ลงหลุมต่อไปค่ะ
ฮะ
ใช้ใช้จนกว่ามันจะหัก
โอ้
เพราะว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนทุกหลุมมันก็ไม่ไหวไงพี่เพราะว่าแผ่น
มันแพงมันแพง ไอ้กระดาษอัดนะเนาะไม้อัด แพงอยู่นะ
ที่กี้เขาไปซื้อมาเฮ็ดแบบนั้นเนาะเพิ่นเฮ็ดหยาเฮ็ดให้ เฮ็ดละเจ็ดสิบบาท ถึงบ่
สมัยตะกี้เนาะกับสมัยเดี๋ยวนี้
เมื่อกี้เราคือตาหอย
เออถูให้รถ ถูไว้
เดี๋ยวเข้าไปนะ
ไปทั้งวันแล้วนะ เอาเอาอันนี้อะไรมาผสม
จะแม่นผสมได้ มันทับตีน เรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิงอีกหกสิบอันจ้า อันนี้คือเทเรียบร้อยแล้วจ้า
เดี๋ยวผมจะเอาวัวผมมาทำรั้วตรงนี้เลย
หกสิบหลุม
เดี๋ยวพ่อเขาเอางัวมาขังนี้เลย
ไม่ได้เพราะว่าไฟมันเยอะกว่างั้น
เขายังไม่ติดแผงพ่อ
แต่ผมไม่ได้กลัวหรอกไอ้แค่ไฟดีซีไม่แรงหรอกไม่ใช่ไฟเอ
ยังอยู่ตะหม้ออีกค่ะ
ซี
เดี๋ยวเทเสาอีก
อ่า
คอเลยดีอะบอกเขาไม่เอาแผง
เทเสาอีก
แบบยังไม่มาครับ
ตั้งเขาเลี้ยงงัวนะ
อ่า
รอแบบครับ
มันจะเลี้ยงได้ยังไงมันจะนอนยังไงดูเสาโผล่มันเนี่ย
ล้อเพจเขาด้วยเพจ
งบประมาณอยู่ที่ สิบสามล้านแต่บ่แม่นจุดเดียวท่านผู้ชมมีอยู่สามจุด แต่อันนี้กำลังที่ขึ้นถังน้ำจ้ะ นี่ รถเคน ถังน้ำประปาบ่ต้องไปไกลเพิ่นดอก เพราะว่า อ่ะมันใหญ่โพดใหญ่กว้างใหญ่ขวางย่าน แผง ประเทศตั้งแผงเรียบร้อย น้ำก็ซ้ำว่าประมาณ สระหนึ่งพอละท่านผู้ชม สองพัน สองร้อยลูกบาศก์เมตรหรือเปล่าก็ยังต้องถามเพิ่นอีกเทื่อนึง ไปถามเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สอบถามว่า
ครับ
น้ำนี่อันจักพันลูกบาศก์เมตรจ้ะ
อันนี้ อันนี้ถังนี้เก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบคิวครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบคิว
ครับผม
โอ้ มีถังอันอื่นน้อยกว่านี้ให้ใหญ่กว่านี้
อันนี้ อันนี้ใหญ่กว่านี้ก็มีครับผม
เต้อยู่ตั้งของไผ่
บอกว่าไอ้อันนี้มันเป็นของเกษตรครับ ของเกษตรประมาณเอ่อร้อยยี่สิบคิวครับ
ร้อยยี่สิบคิว
แต่แต่อันนี้มันเป็นห้าร้อยไร่นะครับ
จ้ะอ๋อเนี่ย
ห้าร้อยไร่จะได้สองถัง
เต้ครอบคลุมหาร้อยไร่ติจ้ะ
ครับ แม่นครับ
จักถังอันนี้
อันนี้อันนี้สองถังครับร้อยยี่สิบคิวสองถัง
สองถัง อันนี้มือนี้เอามาแค่ถังเดียวก่อน
สองครับสอง
ใส่ละเอา
จุดจุดหนึ่งอยู่เอ่อถังหนึ่งเราอยู่ในบ้านครับ
ป้าดมันมายากบ่
เออ เออไม่ยากบ่ก็ยากอยู่หรอกครับ <laughs> ครับอืมมันก็พูดกับบางเทียถนนเฮาบ่นี่เนาะก็พวกต้นไม้ต้นไม้ก็ขีดไอ้ต้องมาทาสีทำใหม่จังซี่นะครับ
เนาะใหญ่คักใหญ่แน่ เออแมน ปาโท บัดนี้มื้อใดที่ได้ใส่ค่ะ
เออมื้อใดใช้ก็คือตอนนี้ก็เหลือติดตั้งถังเนาะ
จ้า
เอ่อติดตั้งถังแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินท่อนะครับ เดินท่อไอ้
ทั่วๆกัน
สะแม่นครับทั้งสองกลุ่มมันมีกลุ่มสองกลุ่มเนาะกลุ่มกลุ่มไอ้กลุ่มนี้กลุ่มแรกอีกกลุ่มหนึงก็อยู่ด้านบนนู่นนะครับ
ค่ะ อ่าอ่า อ๋อแล้วกลุ่มฝั่งนู้นเหรอคะ
เอ่ออันนั้นอันนั้น
เมื่อใด
มันเป็นหกสิบไร่นะครับส่วนส่วนทั้งของผู้ใหญ่เนาะแม่นบ่ครับ
จ้ะ
บ่แม่นครับคนนั้น
หกสิบไร่
ทั้งทั้งน้อยทั้งน้อยครับ
เออทางน้อยหกสิบไร่ครับ
อ๋ออันนี้ห้าร้อยไร่
อันนี้มันห้าร้อยไร่ครับ
อืมแล้วมื้อนี้บ่ค่ะ
อันนี้ที่ตั้งมื้อนี้เสร็จครับมื้อนี้เสร็จ
เสร็จเต
ครับ เดินทอประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะจบครับ
เตแล้วก็ได้ใส่น้ำประมาณหลังจากนั้น
ครับ ที่นี่ก็จะมาติดตั้งเนี่ยครับเอ่อ
อ๋อแผงแผง
แผงครับแผงแผงแผงแล้วก็ลงเสมอก็เสร็จครับ
อ๋อ อ๋อ
หน้าอาทิตย์หน้าน่าจะจบนะครับ
เต
ครับ
โอเคค่ะสิได้อันลุงจ๋าสิได้เอาเอาออกเอาออก
กดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษทีเท่าไหร่ก่อน
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบคิวครับ
อ่า
หนึ่งแสนสองหมื่นลิตร
ท่านผู้ชมจ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบคิวจ้าถังหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งแสนสองหมื่นลิตรครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นลิตร
ครับ
อ่าสองถังก็เป็น
สองแสนสี่
สอง สองแสนสี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นลิตร
ครับ
จ้าอันนี้ก็คือถังหนึ่งแสนสองหมื่นลิตรจ้า
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งตอนนั่นอีกเทียหนึ่งจ้าท่านผู้ชมจ้าโอเคจ้าในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วขาตันสั่นซื้อขาตั้งกล้องมาแล้วก็ก็บ่ทันใช้เป็นเพราะมันคนละรุ่นกับแม่ประปามีอยู่มันก็เลยสั่นๆนี่เพิ่นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมหนึ่งแสนสองหมื่นลูกบาศก์เมตรหนึ่งลิตรหนึ่งแสนสองหมื่นลิตรหนึ่งแสนสองหมื่นลิตรเพิ่นว่าจั่งซี้เออของแม่ประปาหนึ่งพันลิตรอันนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นลิตรโอ้โหเรียบร้อยสองถังเพิ่นว่าอีกถังหนึ่งว่าได้มาตั้งได้น้ำขึ้นไปเมื่ออื่นเพิ่นสิติดมอเตอร์มื้อนี้ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ได้ดีได้ดีมีชัยดีใจแล้วเพราะว่าจะได้น้ำใช้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นมาเปิดงานแต่อีกว่ากันอีกแค่นึงนี่จ้าเพิ่นตั้งมือนี่เบิดมือกับตะเวนใหญ่อยู่เด้โอ้สวยงามอลังการพุทธทอมือเอ้ย เดี๋ยวถ่ายมุมสูงจ้ะท่านผู้ชมกับแสงตะวัน แสงตะวัน กำลังจะตกดิน โอเค มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะมื้อเพิ่นเปิดงานแล้วเพิ่นมาใส่อั่น แผงโซลาร์เซลล์ใส่มอเตอร์ค่อยมาเก็บงานอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมที่สิใช้อีกบ่กี่ อ่ามื้อเพิ่นเปิดงานแล้วก็พร้อมเพิ่นสิใช้อีกเขาค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงท่านผู้ชมแม่ปอปาสิพามาเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆงามๆแบบนี้อีกเด้อจ้าเด้อสวยๆดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินห้าโมงเย็น ตอนนี้แสง แว่นตาอยู่ไสแง่ตา จ้ามื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ปอปาเด้อจ้าเด้อกดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อจะเป็นกำลังใจให้แม่ปอปาทำคลิปต่อไปนะจ้าเด้อแค่นี้ก็สวัสดีก่อนค่ะบ๊ายบาย
ป้านั่นไง
ว้า มีถนนหนทางอย่างดีเลย ค่ะท่านผู้ชมแม่ปอปาก็ติดตามโครงการนี้มาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ปอปาก็รู้ข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดก็ได้มาติดตามตอนผอ.มาประชุมแม่ปอปาก็เพิ่งจะได้มาร่วมโครงการกับเพิ่นแม่ปอปาก็มีส่วนร่วมเพื่อจะเอาไปใส่ไร่ของแม่ปอปาคือกันใส่สวนดูหลังบ้านเนาะจ้ะก็เลยต้องมาถ่ายทำเริ่มตั้งแต่มื้อแรก อ่าเท่าทุกมื้อนี้นับบ่ได้ว่าจักมื้อแล้วแม่ปอปาก็บ่อยากคร่าวๆบ่อยากนับแต่ว่าเดี๋ยวแม่ปอปาสิไปเก็บภาพบรรยากาศตอนเฮ็ดให้เสร็จสรรพตอนมาใส่มิเตอร์ตอนมาตั้งอีกสองถังตอนเปิดงานสิมี อ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงใดมาเปิดงานเนาะค่ะเนาะก็รอติดตามแม่ปอปาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าติดตั้งเสร็จแล้วเพิ่นสิมาเปิดงานเป็นทางการก็คือมื้อใดก็ยังบ่ทันได้แจ้งให้ ให้ให้รู้เป็นทางการเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามแม่ปอปาไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้เองเนาะค่ะเนาะตอนนี้แม่ปอปาก็อ่าเก็บภาพบรรยากาศมาตั้งแต่ หลายเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะก็มารวมเป็นคลิปเดียวเอาจั่งซี้แม่ปอปาให้เบิ่งบรรภาพบรรยากาศท้ายๆจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าอ่าอยู่ติดบ้านแม่ปอปาห่างประมาณห้าสิบ ห้าสิบเมตรจ้ะบ่ได้บ่ได้ไกลเนี่ยหมู่บ้านแม่ปอปานู่นบ้านแม่ปอปาบ่ไกลบ่ไกลเลยล่ะจ้ะ บรรยากาศชิลๆยามมื้อแลงบรรยากาศดีๆยามมื้อแลงบรรยากาศสดชื่นท่านผู้ชมจ๋าแม่ปอปาอยากให้ท่านผู้ชมมาอืมสูบโอโซนอยู่แถวบ้านแม่ปอปาแล้วรอให้เฮ็ดรีสอร์ทแล้วกันเด้อเดี๋ยวแม่ปอปาสิเชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวมาชมบ้านแม่ปอปาแต่ตอนนี้รอก่อนจ้ะบ๊ายบาย